เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้เป็น Toyota corolla ครับ Toyota สามห่วงทนหายห่วงเครื่องเกียร์ดีสีสวยครับในราคาเพียง สองหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองไปขับเที่ยวขับเดินทางไกลได้สบาย เล่มครบนะครับ เล่มชุดโอนครบภาษีหกเจ็ดเครื่องดีแรงๆเลยประหยัดน้ำมันด้วย แอร์เย็นฉ่ำสียังโอเคครับเดิมๆบางๆอาจจะมีซีดกันบ้างนะครับ โดยรวมแล้วยังสวยใช้ขับทางไกลได้สบายซื้อใช้งานนะครับคุ้มๆ พร้อมใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรเพิ่ม ใช้ได้ยาวครับรุ่นนี้อึดทน พิกัดดูรถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยจะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อเจ้าของได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาครับเกียร์ดี เบาะผ้าเดิมๆกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง เครื่องหัวฉีดสวยๆครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ